สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Re Yuuki นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ด Battle of Talingchan CC01 นะครับ ซอยหนึ่งนะครับ Community Collection นะครับผม อ่า การ์ดทั้งหมดมี เก้าสิบเอ็ด แบบนะครับ Paper Rare หนึ่งแบบ Secret Rare สามสิบ แบบนะครับ แล้วก็ Ultra Rare ยี่สิบ แล้วก็ Super Rare สี่สิบ แบบนะครับ หนึ่งกล่องสุ่ม Secret Rare ได้ สาม แบบนะครับ หนึ่ง carton จะสุ่ม Paper Rare ได้หนึ่งใบนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ มีการ์ด เก้าสิบเอ็ด แบบให้สะสมนะฮะ หนึ่งซอง บรรจุการ์ด สี่ ใบ หนึ่งกล่องบรรจุ สิบ ซองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงด้านข้างนี่ก็จะเป็นงานอาร์ตของช่องพัสโลนะฮะ แล้วก็อันนี้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูวิดีโอสอนการเล่นนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะฮะ มาแกะสุ่มกันเลยนะฮะวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ครบครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสับกันนะฮะ สับแล้วก็เปิดซองนะครับผม ซองแรกนะฮะ ซองแรกออกเป็น พ่อจีจ้า super rare นะฮะ แล้วก็ลิกกี้นักปลอมแปลงนะฮะ แล้วก็แบงค์ผู้รู้ความจริง super rare แล้วก็ พญายม with the shotgun ultra rare นะครับ โอเค เราได้ ultra rare มาแล้วหนึ่งใบนะฮะพญายมนะ ตอนนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยว super rare นี่เราจะเก็บเข้าซองนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิเก็บเข้าซองหมดเลยดีกว่ามั้ง เอ้ยไม่ดีกว่า โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ย super rare super rare วางไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ โอเค ต่อไปซองที่สองนะครับ ซองที่สองเรามาเปิดกันนะครับผม ซองที่สองออกเป็นเสามงคล super rare reprint นะฮะ แล้วก็โรงพยาบาล อันนี้ผมต้องการพอดีนะฮะ มีแค่ใบเดียวนะ ต่อไปชินแสนะฮะ โอเค อันนี้สบายใจแล้ว ได้เล่นเล็กมงคลแล้วนะฮะ เสามงคล แล้วก็วูตาตูนะฮะ ultra rare ออกเป็น อ้าว ultra rare ก็วูตาตูนี่หว่า เออ โอเค โอเค อีกสี่ใบเราวางไว้ตรงนี้ super rare ต่อไปซองที่สามนะครับ ซองที่สาม ซองที่สามออกเป็น เทวดาตัวเปิด super rare เด็กไม่ชอบแมลงสาบ super rare ลูกค้าชาบู แล้วก็เสามงคลทรงจีนนะ เป็น ultra rare นะ ได้มาแล้วนะ โอเค ต่อไปซองที่สี่นะฮะ ซองที่สี่ ซองที่สี่ออกเป็น ยักษ์หินแผ่นดินใหญ่นะฮะ เป็น super rare แล้วก็ เอส ดี พาซ่าสายเหนือสายเหนือเก่านะฮะ เป็น rare magic นะฮะ แล้วก็ อะไรวะ หมวดเงียบทหารรับจ้างนะฮะ แล้วก็ อืม ยักษ์หิน แผ่นดินใหญ่เป็น secret rare นะฮะ โอเค secret rare ออกแล้วใบหนึ่งนะฮะ ก็ค่อนข้างสวยนะ อืม ค่อนข้างสวยเลยแหละ โอเค เราได้มาแล้ว เราไล่มาแล้วหนึ่งใบนะ secret rare ต่อไปซองที่ห้านะฮะ ซองที่ห้า ซองที่ห้า ผู้กองอึ่งอ่างนะ เป็นซูเปอร์นะฮะ แล้วก็ไม้เกาหลัง แล้วก็นนทกนิ้วเพชรนะฮะ แล้วก็ ultra rare ฟาร์มเจริญนะฮะ ผมได้แล้วนะ โอเค มีกับฟาร์มเจริญเขาสักทีนะฮะ โอเค ดวงมันมาได้อยู่วะ เออ มันต้องอย่างนี้ ต่อไปซองที่หกนะฮะ ซองที่หกออกเป็น ตำรวจใส่บอกจากคอปนะฮะ แล้วก็ถาดหลุม แล้วก็รัฐทุย อ่า แล้วก็ secret rare ไปที่สองนะฮะ หมดเงียบทหารรับจ้างนะฮะ ได้มาเป็น secret นะ โอเค ก็ได้อยู่ ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะเนี่ย ต่อไปซองที่เจ็ดนะฮะ ซองที่เจ็ด ซองที่เจ็ดออกเป็น แมงปอเลื่อยยนต์นะฮะ แล้วก็เมตตาระยะยาว แล้วก็แมงปอแจ็ค แล้วก็ secret rare ออกเป็นผู้กองอึ่งอ่างนะฮะ โอเค เฮ้ย ก็คุ้มอยู่นะ เออ ก็ได้มา secret rare ครบสามใบแล้ว โอเค ประมาณนี้ ต่อไปซองที่แปดนะฮะ ซองที่แปดอุ้ย อันนี้แกะไม่ออกเลยวะ ซองที่แปด โอเค ออกแล้ว ซองที่แปดนะฮะ ซองที่แปดเป็นจอมมังกาดนะฮะ ซูเปอร์นะฮะ แล้วก็จอมเวทดำ แล้วก็ไอ้หนุ่มรอดอ ultra rare ออกเป็นประตูนรก โอ้โห โคตรเกลือนะฮะ โอ้โห ได้มาอีกแล้ว ประตูนรกนี่ผมมีครบแล้วนะ เป็น common ธรรมดานั่นแหละนะฮะ ต่อไปซองที่เก้านะฮะซองที่เก้าเป็น อืม ก็คือพระนารายณ์เทพผู้พิทักษ์นะฮะ ไม่ใช่โอลิวันนะ เป็น super rare นะฮะ แล้วก็พระอินทร์เทพขยัน แล้วก็รู้สึกเหมือนโดนแย่งเมีย โอเค ใบนี้ผมต้องการพอดี แล้วก็ ultra rare เป็นออกเป็นอินซีแมนนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นฟอยล์นะฮะ ซึ่งผมก็มีเวอร์ชัน rare แล้วนะ ใบนี้นะอือฮะ โอเค ก็ได้อยู่มั้ง ต่อไปซองสุดท้ายนะฮะ ดูซิว่าจะได้อะไร ซองสุดท้ายเป็น ปื๊ดเป็ดกังฟูนะฮะ แล้วก็อีสาน คนอีสานยุค อะไรวะคีเตเชียส แล้วก็ชูรักรัฐทุยนะฮะ แล้วก็อันต้าแลออกเป็น รัฐทุยพ่อพันธุ์นะ โอ้โห อืม โอ้โห รู้สึกว่าค่อนข้างที่ น่า น่าจะพอได้มั้งบล็อกนี้นะฮะ พอได้แหละ นะครับผม โอเค ผมเปิดหมดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบการเปิดแบบนี้ก็ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ